ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้อง
โควิด 3 มื้อที่ผ่านมาร่วมมือนี้
ฝากกดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ใน
เดี๋ยวอย่าลืมกดกระดิ่งให้นะ
จังหวัดอีหลีก็คือ
ครับพี่น้องครับผมสวัสดีครับผมนะครับพี่น้องนะครับก่อนสิไปฟังร้องฟังลำนะพี่น้องเนาะมื้อนี้นะครับมา ไก่เติบนะครับมาจังหวัดขอนแก่น เขตอำเภอเมืองนะพี่น้องเนาะมาเบิ่งฟาร์มงัวงามๆครับผมอยู่ที่บ้าน โคกศรีนี่แหละเดี๋ยวไปถามเจ้าของฟาร์มงัวเพิ่นก่อนไปถามไอ้แล้วเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะมาพี่น้องมาสวัสดีครับไอ้สวัสดีครับนะครับครับพี่หยังเนาะครับนี่
จักครับผม
พี่จักรนะครับพี่น้องพี่จักรนะครับอันนี้เราอยู่บ้านเราเด้อปัจจุบันคือบ่ใส่แมสเนี่ยเราอยู่บ้านบ่มีปัญหานอนปองงัวอยู่นี่เอาพี่จักรบ้านเฮาบ้านหยังก่อน
อยู่ระหว่างกลางโนนล้านกับโคกศรีครับ
โน่นล้านกับโคกศรีเด้อพี่น้องเด้อถือว่าเป็น บ้านโคกศรีสิง่ายๆคนสิถามได้ง่ายบ้านโคกศรีตำบล
บัดเคาะ
บ้านข้อ
ครับ
นะครับอำเภอเมืองเนาะไอ้เนาะ
ครับผม
อำเภอเมืองมหาอำเภอเมือง
ขอนแก่น
ขอนแก่น <laughs> ติดมหาสารคามบ้านเจ้าของพี่น้องเอานะครับพี่น้องอยู่ขอนแก่นพี่น้องครับผมเอาพี่จักรมื้อนี้มีงัวมาแบ่งสุกโตเนาะ แบ่งบ่
เปิดทุก
มีหลายตัวบ่ไอ้
มีหลายตัว
หลายตัวโอ้เกือบ10ตัวพี่น้องครับขายยกคอกพี่น้องเหมาคอกก็ได้ครับผมเอาพี่จักรปะเข้าไปเบิ่งซะก่อนบัดนี้ไปเบิ่งซะก่อนนะครับ เบิ่ง มีงัวแม่ท้องแม่สาวก็มีแม่นบ่พี่จักร มีหลายโอ้พี่น้องครับหัวโล้นก็มีหัวบ่โล้นก็มีเอาเริ่มตัวแรกก่อนเริ่มตัวแรกก่อนนะครับเอาพี่แจ็คห้าพี่น้องเพิ่นอยากได้งัวนะครับมีเบอร์บ่ห้าพี่น้องเพิ่นโทรมาสอบถามครับ
082
082
297
297
5919
5919เอาผมสิขึ้นไว้หน้าจอเด้อพี่น้องเด้อครับผมเอาเบิ่งงัวแม่แรกครับผมพี่น้องอุ้ยนะครับงามๆงัวแม่นี่สูงประมาณ147 48เนาะพี่แจ็คเนาะนะครับ ลูกแรกหรือลู
ลูกที่สองครับผม
กที่สองในท้อง
ครับผม
แต่ว่าติดท้อง แล้ว
DB Southern ครับผม
ครับผมโอ้ผสมตัวไหนเนาะนี่ครับพี่จัง
DB Southern ครับผม
DB Southern เนาะพี่น้องเนาะโอ้
อันดามันอันดามัน
อันดามันนะครับผมสายแดงนะครับแดงอย่างเดียวโอ้แปลว่าลูกสองในท้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับลูกแรกนี่พี่จักรแล้วว่าเราปล่อยไปนะครับเท่าไหร่ไป
ครับผม 120,000 116,000ครับ
116,000แต่ลูกมันถ้าได้ถึงปีนะพี่น้องแปลว่าให้ลูกดีนะครับเมื่อแม่นี่
ในลูกงาม
สุดยอดมากครับผมรับประกันท้อง
ครับผม
รับประกันขาทกขาถอน
ครับผม
ส่งสุดหางดอกหัวแดง
4 เดือนครึ่งครับผม
ครับท้องแน่นอนพี่น้องครับผมพี่น้องบ่มั่นใจตรวจได้
ครับ
นะครับนี่คือ แม่แรกเนาะพี่น้องเนาะแม่นี่เปิดไปเท่าไหร่นะครับพี่จัน
เปิดไว้125ครับผม
เปิดไว้นะครับ125หรือว่า125,000น้องพี่น้องเนาะงัวแม่นี่นะครับราคานี่คือเป็นราคาห้องต่อรองได้เนาะพี่จ๋าเนาะ
ต่อรองได้ครับผมลดได้ครับผม
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อโทรมา
ได้ครับผมลดได้ลดได้ครับผม
ตามเบอ ร์ที่ผมขึ้นไปเนาะพี่น้องเนาะงัวแม่นี่รับประกันสวยครับผมพี่น้องแข้งขาดี
ครับผมรับประกันทองครับผมตรวจทองได้เลยครับ
นะครับรับประกันท้องรับประกันทุกตำหนินะครับงามอีหลีพี่น้องครับเอาตัวแรก
4เดือนเครื่องครับผม4 เดือนเครื่อง
นะครับ 4 เดือนกว่ามาไปเบิ่งตัวไม้พี่น้องมางัวอยู่นี่ส่วนมากสีท้องเป็นหลักนะครับโอ้แม่สาวน้อยแม่นี่ครับผสมแล้ว
ครับผม ผสมแล้วผสมที่ไว้ครับผมแม่นี่ลูก
พี่จ๋า โอ้ผสมที่ไว้เอาเดี๋ยวจังเบิ่งพี่น้อง
SK433 ครับผม
ครับโอ้สุดยอดสุดยอดนะครับเดินเลี้ยงหลายบ่ได้ให้
ครับผม
จักไร
ตรงนั้นลูซี่ครับผม
โอ้ปลูกหญ้าลูซี่ปลูก
ตรงนั้นเป็นเนเปีย
เนเปีย
เนเปีย
เอาส่วนมากกะเฮาให้กินหญ้าธรรมชาติแน่ บ่พอกับกินหญ้าเฮาปลูกนี่แหละติเอาพี่จักอันแม่นี่ล่ะบัดนี้แม่นี่ล่ะ
แม่นี่
สูงเท่าไหร่นี่เนาะ
สูงประมาณ145 46ครับผม
145 46เนาะพี่น้องเนาะท้องบ่
ครับผมทองSK ทองที่2 SK 520ครับผม
SK 520ห้วย
ครับผม
อัน520ที่อันเพิ่นตายไปว่าหันนี่เนาะ
เพิ่ง ตายไปแม่นครับผม SK 520ครับผม
เชื่องพี่น้องเชื่องทุกตัวเลยครับ
ทอง ครับผมทองแรก
เบิ่งพี่น้อง
ครับผมทองแรกเพิ่นซีไว้ครับผม ปล่อยลูกเพิ่นไป11 เดือน120,000ครับผมลูก
ตัวแม่แม่นบ่ครับ
ครับผมให้ลูกงามครับผ้ม
โอ ให้ลูกงามพี่น้อง
ครับผม
นะครับผมเบิ่งลูกแล้วสุดยอดอีหลีนะครับงัวแม่นี่อุ้ยพี่น้องครับผมนะครับแข้งขาดี
ครับผม ครับผม
นะครับผมหางเงี้ยวๆนะครับนอกตั้งหลังตรงพ
ครับผม
ี่น้องครับผมงัวแม่นี่นะครับ
ครับผม
รับประกันคือสำคัญคือทองเนาะพี่จักรเนาะ
ชัดครับผม ครับผมรับประกันครับผมตรวจทองได้เลยครับผม
ครับ ครับทอง อันนี้ก็สี่เดือนกว่าคือกันเนาะพี่จักรเนาะ
ผสมวันที่5 มกราครับผม4 เดือน
โอ้
4 เดือนอาทิตย์หนึ่งครับผม
4 เดือน 4 เดือนกว่าๆเด้อพี่น้องเด้อผสมหยังก่อนนี่
ครับผม ผสม SK 520ครับผม
520นะครับพี่น้อง520ผู้อยากได้SK 520นะครับติดต่อมาเชื่องเบิ่งพี่น้องอันนี้ผมใบเทแรกนิดหนึ่ง
นี่มาจะแรกก็จับได้
นะครับ มาเทแรกจับได้งูครับผมพี่น้องสำคัญคือรับประกันท้องรับประกันตำหนินะครับงูแม่นี่แบ่งเท่าไหร่เนาะครับนี่พี่จักร
ครับผม ตัวนี้ เปิดไว้119แล้วครับผมครับผม
ครับตัวนี้
119คะแนนครับ
เปิดไว้
119
1119
ครับผม
ฟังผิดพี่นะ119หมายความว่า111 119คะแนนหมายความ119คะแนนนะครับแต่ว่าคือว่าราคาเฮาก็คือ 119,000นะครับต่อรองได้เนาะไอ้เนาะ
ครับผม ต่อรองได้ครับผมต่อรอง
อันนี้คือราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับพี่น้องอยากได้ก็มาโทรมาตามเบอร์ที่ผมขึ้นไปต่อรองได้สุดยอด
ครับผมคุณเดียวผมยังจับได้ครับผม
เชี่ยง ครับผมพี่น้องนะครับตัวนี้มีติดโบส
ครับ
คลิปหูกระดำแน่
ผมหูโบครับผม
นะครับผม
เขา
จิ้มดำเขาก็ถือว่ามีบท
ครับผม มีบทนิดๆครับผม
บ้างติดบ้างเอาบัดนี้ต้น โอ้ตัวพุ่นนี่บัดนี้อันนี้สายเขาบัดนี้สายบ่มีเขาบัดพี่น้อง
ครับผม ไอหัวโลนครับผม
นะครับหัวหล่นมาเบิ่งตัวหัวหล่นพี่น้อง นะครับ ตัวหัวหล่นตัวนี้เอามาไหมมันหรือจะไหนเนี่ยหรือเป็นลูกตัวนี้
ตัวนี้บอกครับผมตัวนี้ได้มาใหม่ครับ
โอ้ได้มาไหมนะครับอ๋อตัวนี้เพิ่นท่านได้ปล่อยพี่น้องมันยังน้อยอยู่
ตัวนี้ยังหน่อยอยู่
นะยังน้อยอยู่เอา
บอสได้ผสม
พี่น้องมาเบิ่งแม่นี่บัดนี้แม่นี่กระท้องแม่นบ่ครับพี่จักร
แม่นี้ทอง4 เดือนครึ่งครับผมผสม 23 ธันวาครับ
โอ้เอาขามมาเด้อมือกล้อง
23ธันวาครับผม
ผสม23ธันวาปีที่แล้วเนาะพี่น้องได้
ครับผม
4 เดือน4 เดือน4 5 เดือนเข้ามาแล้วเนาะ
ครับผม
4 เดือนกว่านะครับ
4 เดือน 20 มื้อ
ครับรับประกันท้องคืองัวทุกตัวที่ไร
รับประกันทองเห็นนมลงชัดเจนครับผม
นะครับอันนี้งัวแม่สาวเด้พี่น้อง
ครับผม
นะครับงัวแม่สาวตัวที่ผ่านมาว่าหันเป็นงัว ลูกสองในท้องนะครับสองตัวที่ผ่านมาอันนี้งัวแม่สาวเชื่องๆครับผมพี่น้องเบิ่งนะครับ
ทอง ทองแรกครับ
สูงประมาณ140
44ประมาณ
44 45นะครับพี่น้องนะครับเพิ่นสิใบหัวบ่ได้ตามธรรมชาติของงัวลักษณะนี้นะพี่น้องแต่ละลูกข้ามได้ดี
ครับผม
นะครับท้องแล้วรับประกันท้องพี่น้องแล้วตัวนี้แบ่งจังไหนเนาะพี่จ๋าครับ
ตัวนี้เปิดที่129ครับผม 129 คะแนน
ตัวนี้เปิดอยู่ที่129หมายความว่า129,000ต่อรองได้คือเก่าหน่อยเนาะ
ต่อรองได้ครับผมต่อรองได้ครับคุยกันได้
นะครับอุ้ยพี่น้องครับผมสำคัญคือรับประกันทอง
ครับผมเห็นท้องเห็นนมลงชัดเจน
รับประกันตำหนิทุกอย่าง นุ่มโล่งชัดเจนแล้วพี่น้องครับผมครับนุ่มบติงเนาะพี่น้องอันนี้ครับ
ครับผมเห็นนมสีเต่าชัดเจนครับผม
นุ่มซีเต้านะครับผมนะครับนอกตั้งหลัง
ครับผมหนาหูกับโบดครับผมหูโบด
ตรงๆพี่น้องครับผม นะครับ ครับตัวนี้เครื่องบดติดเครื่องบดไหลก็ตัวเมื่อกี้นะพี่น้องเนาะนะครับพี่น้องสนใจโทรมาได้นะพี่น้องเนาะ
ครับผม ครับผม
นะครับโอ้มีง่วงงามๆพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งง่วงงามโทรมาพี่น้องครับผมพี่จักรแล้วว่าเปิดเบิดละยกข้อกันคันราคาได้กันว่าสั่นเนาะพี่น้องเอ้ามาดิไปเบิ่งอีกตัวนึงพูนแม่อยู่ไกลๆพี่น้องนะครับเดี๋ยวอันใส่หัวไปก่อนไอ้มัน เอาใส่หัวไปก่อนเฮาเดี๋ยวมันสิออก ขออนุญาตใส่หัวก่อนพี่น้อง โอเคนะครับ พี่น้องไปปูนล่ะพูนล่ะนะครับ อุ้ยแม่นี่ก็งามแม่นี่มีเขาเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้
ผลครับผมเป็นยัง
นะครับ 119ครับแม่นี่นะครับ ท้องสองลูกสองในท้องนะครับมาเบิ่งที่เด็ดเพิ่นครับผมพี่น้อง เลี้ยวไปแดงจุดแสบตานะครับตากล้องเจ้าเอาเพื่อนไปคุณนะโอ้สุดยอดเลยพี่น้องเบิ่งพี่น้อง เอานะครับอันนี้ อีกตัวหนึ่งที่ งามครับผมพี่น้องเป็นพันธุกรรมที่
ที่ว่า
โอ้ยขันโบดีๆนี่งามก็เลือดลอยเดี๋ยวน้องพี่จับน้อง งามก็เลือดลอยพี่น้องเบิ่งครับ
ครับผมคุณครับผมคุณ
เบิ่งครับอุ้ยแข้งขานะครับดีนะครับแด
ความย่นครับผม
งจุดแสบตาบ่มีหมองขาวพี่น้องขาวเนี่ยแต่แขว นะครับงัวแม่นี่ นะครับสุดยอดจริงๆนะครับเอาให้ตากล้องเพื่อนไทยให้เบิ่งพี่น้องเอาสูงประมาณ 146ครับพี่น้อง46บวกเบิ่งนอกตั้งหลังตรงพี่น้องเบิ่งนอกเพื่อนครับนะครับเบิ่งเชียงครับผมพี่น้องนะครับอันนี้คือบด
ครับผม
100% ติดบดเบิดครับผมพี่น้องเบิ่งแข้งเบิ่งขา ผสมไปนะครับพี่จักรตัวนี้
ผสมซีไว้ไว้ครับผมวันที่22 เมษาครับผม20 มื้อครับผม
ได้20มื้อ
ผ่านรอบพอดีครับผมผ่านรอบ
ผ่านรอบพอดีพี่น้อง
ครับ
นะครับเนาะตัวนี้ถือว่าผ่านรอบนะครับพี่น้องสนอกสนใจนะครับติดต่อมาได้นะครับแต่ว่าตัวสำหรับตัวนี้ว่าท่านได้รับประกันท้องเพราะว่าเพิ่งผ่านรอบต้อง
เพิ่งผ่านรอบครับผม
40 มื้อจังสิตรวจได้เนาะ30
อีกครับผม 40 มื้อ
40มื้ออันนี้เพิ่งได้20มื้อเนาะพี่น้องเชื่องๆนะครับเบิ่งผมจับใบได้มาที่แรกเพิ่นฮู้
เนี่ยครับผม เฟื่องเชื่องครับผมมาจะแรก ครับผม
นะครับผมก็สิมาจีบเอาอยู่ <laughs> นอกแง่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งอุ้ยเบิ่งพี่น้อง
ครับผม
เบิ่งเลยครับเบิ่งตะหนอกเพิ่นครับ
จับได้ครับผม
งาม ครับหลังเป คักเลย
ครับผม
นะครับให้ข้อศาสตร์
หุ่นครับผม
พี่น้องครับคุณ
ผิว
งามครับผิวดีอันนี้งัวแม่สาวน้องพี่จักรเนาะ
งาม ครับผมทองแรก
งัวแม่สาวเล่าไม่เรียกแต่หน่อยครับผมพี่น้องนี่ครับเพิ่งผสมขึ้น2เทียแล้วว่าสั่น
ครับ
นะครับเทียนี่เพิ่งก็เลยใส่เลยเพิ่งได้20มื้อ
ครับ
พี่น้องอยากเอาไปรุ่น ติดต่อมาได้ครับผมตัวนี้เปิดเท่าไหร่ครับพี่จักรครับ
เปิดเวที135แล้วกันครับผมโอเคครับ
135พี่น้องครับผมหมายความว่า
ต่อรองได้ต่อรองได้
135,000ต่อรองได้เราแย้มมาแล้วพี่น้องอันนี้ราคาห้องไอ้แล้วว่าห้องไว้
<laughs> ต่อรองได้ ต่อรองได้ต่อรองได้โอ้เพื่อไว้เพื่อไว้โอ้
เพื่อให้พี่น้อง มาต่อรองมาสั่นเนาะครับเนาะเอา
ครับผมมาเยี่ยมชมครับผม
นะครับมาเยี่ยมชมมาต่อรองได้พี่น้องต่อรองได้หลายพุ่นละพี่น้องครับพี่น้องต่อรองเบิ่ง
ครับผม ครับ
นะครับเนาะเอานะครับผมนี่มี3ตัวเอ้ยเขาหุ้มได้ไหมเขาหุ้มเจ้าหน่อยบันนี่ ตัว แม่สาวอยู่พุ่นนี่เปิดบ่อเนี่ยครับ
ครับผม เปิดครับผมแม่สาว ลูก SK 433ฟังหน่อยนะครับผมครับผมแมนครับผม
อ๋ออันไหนครับตัว ฟังนั่น เปิดคือกันมันบ่
ครับผม
ห่วยไปเบิ่งเจ้าหน่อยครับไปเบิ่งเจ้าหน่อยสันมาสัน
เอา <laughs> ลูก SK 433 ผสม
โอ้ ST33
CY ไว้เพิ่งผสมได้3-4
สุดยอดมาก
มือครับผม
เอา ไปตีเอาไปอัน
CF
TF ได้เนาะ
มีใบครับผมมีใบจด F1 ให้ครับผม
โอ้ยดีเลยพี่น้องครับผม
ครับผม
เอา
จะเอาไปตีเอง
ยางเร็วเจ้าหน่อยเด้อพี่น้องมันฮ้อน
ครับผมจะเอาไปตีเองหรือจะให้ผมตีเบอร์ให้ก็ได้ครับผมมีเบอร์โลโก้ฟาร์ม
สุดยอดมากครับมีเบอร์โลโก้ฟาร์มพี่จักรแล้วว่าอยากเอาไปตีเบอร์ก็ได้หรือว่าสิให้พี่จักตีให้ก็สิคิดไปตามราคาตีเบอร์กันเนาะพี่จักเนาะก็ต้องค่อยว่ากันเอาพี่น้องที่ยางมาเบิ่งนี่สิมาเบิ่งอีกตัวนึงนะครับงัวหลายตัวตัวน้อยๆบ่ทันได้ว่าเนาะ มันน้อยอยู่
<laughs> เป็นน้อยยังน้อยอยู่ครับผม
มันยังน้อยอยู่ห่วยเขามาถึงทางบ่ไอ้
ครับผม <laughs> เอาไปได้ครับผมไปครับผม
เอา ไป ได้
ไปได้หมดครับผม
โอ้ยขออนุญาตพี่น้องขามก่อนเอาตากล้องเจ้าขามได้บ่
นี่ครับผม
ได้บ่ มาค่อยขามนี่พี่น้องบัดนี้เอาครับเอาผมไทยก็ได้เอาพี่จักร
ครับผม ครับผมตัวนี้
โอ้ยพี่น้องเบิ่งแข้งขานี่ของแท้
เป็น SK 433ครับผม
ครับ
ครับผม
แข้งขาใหญ่เลยล่ะพี่น้องครับตัวนี้ครับ
โครงสร้างดีครับผม
ครับเบิ่งพี่น้องครับ เบิ่งอุ้ยโครงสร้างดี
ครับผม
นะครับ หน้าทางดังคมครับผม
ครับผม
ปานดาราหัวแม่นี่
ติดโบสครับผม
ครับติดโบสเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งหูคีบหู
ครับผมครับผม
นะครับหางเงาๆเดี๋ยวมันเข่าคอกยากเดี๋ยวผมสิตก
ครับผม
ขออนุญาตปีนเด้อพี่น้องเด้อเอาอีหล่า นะครับ ลูกตัวได้ก่อนนี่ครับพี่จัง
ลูก SK433 ครับผม
โอ้ลูกเอเช่แต่ว่าอันเพื่อนสีไล่คือจัง ลูกสีใบเด้อเนาะ
ครับผม
สิเป็นแม่เพื่อนติ
แม่นครับผมแม่มันจะมีจุดนิดนึงครับผม
ผสมไว้แล้วบ่นี่ครับ
ผสมCY096
โอ้อันตัวเนี้ย
ครับผมวันที่8ครับผม
พี่น้องครับ งัวแม่นี่ผสม CY096 นะครับเบิ้งพี่น้องนะครับงัวยังเป็นสาวน้อยๆอยู่แต่ว่าผสมแล้วพี่น้องนั่นคือพันธุกรรมดีๆนะครับพี่น้องสนอกสนใจอยากได้พันธุกรรมของเพิ่น
ความย่น
นะครับเชียง
ครับผมเชื่องครับ
นะครับเบิ้งความย่นความหนานะครับแข้งขาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะเบิ้งครับผมพี่น้องครับอุ้ยครับผมสุดยอดเลยงัวแม่นี่เอางามๆจังซี่นี่เปิดไว้จังไหนนี่ครับพี่จ๋าครับ
เปิดไว้ที่99ครับผม
ราคา ว้าย
ครับผม
<laughs> เอ้ยมาสั่งว่าสิเป็นเอาเป็นรุ่นเถอะเนาะบัดนี้เอาพี่น้องครับผมแม่นี่นะครับราคานะครับอยู่ที่นะครับเบิ่งเรื่องได้เบิ่งแข้งขาพี่น้อง99ครับผมพี่น้องครับผมต่อรองได้คือเก่าเนาะพี่จ๋าเนาะ
ครับ
นะครับเอาพี่น้องครับผมเบิ่งงามๆครับผมพี่น้องเอาอันนี้ผมจับไทยเพราะตากล้องเราขำมาบ่ได้นะครับอุ้ย เบิ่งพี่น้องเอานะครับพี่น้องมักตัวใดโทรมาตามเบอร์โทรที่ผมขึ้นไปเด้อเอาขอบคุณหลายๆครับพี่จ๋าครับผมลำรวยลำรวยไอ้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเอาพี่น้องอย่าลืมกันแล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ได้เด้อพี่น้องเด้อหรือเซดีนะครับผมเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปฝากกดกระดิ่งให้ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับท้ายนี้ให้พี่น้องมีความสุขกันทุกท่านครับผมร่ำรวยเงินทองนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อพี่น้องครับผมครับสวัสดีครับ